เตเร วันนี้นะคะมาพบกับฟ้าค่ะ วันนี้ฟ้าพาเจ้า โตโยต้า VIOS รถเครื่อง1,500อัตราเร่งดีนะคะ เป็นรถแบรนด์ตลาดอีกคันรุ่นหนึ่งเนาะที่น่าขายน่าใช้งานนะคะสำหรับเจ้า โตโยต้า VIOS คันนี้นะคะ ไมล์อยู่เพียง 140,000 นะคะ ไมล์แท้แน่นอนค่ะ เป็นรถปี 14 นะคะ รถ VIOS สีดำค่ะ ล้อแม็กก็สีดำทำให้ดุดันเข้มๆ สวยแบบนี้เลยค่ะ ตัวล้อขนาด 15 นิ้วนะคะ ใส่น็อตล้อสีฟ้าตัดมาให้สวยงามมากเลยค่ะ ภายในนะคะกว้างขวางค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ที่สำคัญเลยมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาตรฐานให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างมากค่ะ ดูดิลึกไปถึงตรงนู้นเลยค่ะตัวถังน้ำมันนะคะ รองรับนะคะ 9195 E10 ค่ะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ลูกค้าเพียงโทรหาฟ้าได้นะคะ ที่เบอร์ 0895153590 หรือ ID Line ฟ้ากบ 18 ค่ะ และพบกันที่เต็นท์รถ PS อ่างศิลาค่ะ